สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะแป้นก็มาอยู่ที่หมู่บ้าน ม่าน อ่าม่านจ่างชุนนะคะ หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยก็คือหมู่บ้านบ้านช้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมชีวิตความเป็นอยู่ของชนชาติไตของที่นี่นะคะ ซึ่งตอนนี้แป้นก็อยู่ในหมู่บ้านจิ่งหงค่ะ
这是工具啊，做陶
ซึ่งอยู่ในแคว้นสิบสองปันนานะคะ ตอนนี้เราก็ อยู่ภายในหมู่บ้านซึ่ง เเขาก็พาเรามาดูชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น เ, เสื้อผ้านะคะ เขากำลังทำเสื้อผ้าอยู่ค่ะ กำลังรีดผ้าอยู่นะคะ ก็คงทำเสื้อผ้าชุดไทยขายค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นการปั้นแบบชนชาติไตนะคะ ปั้นหม้อค่ะ ที่นี่นะคะก็คือบรรยากาศก็จะคล้ายกับ บ้านเรานะคะ ดูไปแล้วคล้ายๆกับภาคเหนือเลยอะ่ะ ก็ บ้านเรือนของเขานะคะ ข้างล่างก็คือจะเป็นที่อยู่อาศัยข้างบนก็คือจะเป็นเออด้านล่างจะเป็นที่พักผ่อนนะเอ่อวางของต่างๆอะไรเงี้ย ด้านบนก็คือจะ
都是我们以前最传统、最古老的东西了。
เอ่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ในการในการประกอบอาชีพของเขานะคะ
好，我们往这边自己来看一下，
อันนี้ก็คือจะเป็นไกด์นำทางของเรานะคะนี่
来可以进来这家呃。